กุ้นเรา ไม่รู้ว่าจะมองตรงไหนดีนี่ ตรงมุม ก็โอเคนะ ไม่โอเคหรอกสวยเลย <laughs> เออ เออนี่ดูดิวางลายแบบเหมือนตั้งใจมากเลย เออแต่ไม่คิดว่าเขาจะมาตรงกับข้างล่างแบบนี้เนาะโค้งมา ไม่คิดว่าเขาจะมาเชื่อมกับเอวขนาดนี้ไงแค่แค่เล็งว่าเออให้เขาโค้งโค้งมาเพราะว่าช่อเขาเป็นโค้งโค้งเนาะแต่บังเอิญแบบเขามาเชื่อมกับเอวตรงนี้พอดีเอวตรงนี้ออกมานี่โค้งมานี่ เลยกลายเป็นโค้งออกมาแบบนี้แบบนี้ สวยเลย เนี่ยตรงชายตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ย ตรงดอกลูกไม้เนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดเขา เนี่ย เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเวลาที่เราต่อเอวแล้วให้ตรงนี้เขาออกมาเขาจะดูเนียนไงเนี่ยตรงนี้ก็เหมือนกัน เก็บไว้ก่อน โอเคเนาะ นี่คือแบบว่าหางปลา หางปลาไม่ได้ตัดต่อหางปลาเนาะเพราะว่าเอาเป็นเอาเป็นแค่นี้แหละบานๆนิดนึง แล้วเดี๋ยวตรงนี้จะใส่กุ้น ตรงนี้ก็ใช้เป็นผ้าเฉลียงนะ เนี่ยตัดเป็นผ้าเฉลียงแบบ ผ้าเฉลียงจริงๆเลยนะกุ้น นี่กุ้นมาทาบอยู่ตรงนี้ เฉียงเฉียงลงไป ที่ชาย ตรงนี้ปูติดกัน
ปูติดกันคือปูลูกไม้กับผ้าผ้าพื้นอัดกาวเนาะปูติดกัน
ปูติดกันต้องระวังมากๆเลยว่าแบบเออเขาจะย่นตรงข้างๆอะไรแบบเนี้ย อันนี้คือปูนี่ไง เนาลูกไม้ติดกับผ้าพื้นแล้วก็ค่อยมาต่อ แต่ลูกไม้ตัวนี้เขาไม่มีปัญหาด้วยมั้ง อืมก็เลยเนียนๆเลยโอเคไม่มีอะไรอันนี้ อันนี้คือตรงกุ้นริมกระโปรงเนาะผ้าเฉลียงเราก็ขีดเส้น นี่ใช้เอ่อเราดักได้ขนาดเท่าไหร่เนาะขีดเส้นแล้วคือช่างก็จะเดินยึดไว้เส้นหนึ่งก่อน เดินเดินถี่นะไม่ได้เดินห่างนะ เดินปกติอะไม่เดินห่างนะเนี่ยเดินยึดไว้นอกเส้นเห็นไหม เนี่ยริมเส้นริมเส้นออกมาทางฝั่งนี้เพราะเวลาที่เราจะเดินเราจะเดินกินเข้าไปข้างในไง แล้ว ตัวกระโปรงช่างก็จะเดิน <laughs> ยึดเอาไว้อีกเส้นหนึ่งเหมือนกันเนี่ยก็จะมีเส้นยึดอยู่เนาะ ตามเส้นเนี้ยข้างในอ่ะ แล้วเราไม่กัดเข็มหมุดทีนี้ เราจะใช้ตัวนี้วางเลย แล้วก็ให้เขา เห็นไหม เหมือนกับว่าให้ให้เขาแบบผ้ากุ้นเขาตึงๆนะไม่ใช่ไม่ใช่ว่าหย่อนเข้าไปนะไม่ใช่ผ่อนนะแบบว่าให้ตึงเข้ามาสบายๆอ่ะ เนี่ยแล้วก็ให้ตรงเส้นข้างบนอ่ะให้เส้นข้างบนตรง มองเห็นไหมอ่ะ เนี่ย เส้นเนี้ยกับเส้นเส้นที่เราเดินไว้เนาะให้ตรงกัน หรือว่าใครจะไม่ถนัดก็กัดเข็มหมุดก็ได้นะ แต่ว่าช่างช่างแบบว่าไม่กัด ก็เดินเลย ถ้าไม่ ถ้ากัดเข็มหมุดอะเราอาจจะผ่อนอันนี้ไง แต่เนี้ยคือเราเดินมาเลยไง เขาก็จะไล่มาเลย เขาเป็นผ้าเฉลียงเนาะ ตึงนิดนึงได้ไม่เป็นไร แต่ถ้าผ่อนแล้วเขาจะแบบเหมือนอ้าอ้า ถ้าผ้าเฉลียงตึงๆเขาจะแบบว่า ดูงุ้มๆอ่ะ แล้วก็เดินเข้าไปเลย ดึงผ้าเฉลียงนิดๆ แล้วก็กดเนี่ยใช้มือเนี่ยใช้นิ้วเนี่ยกด
ที่ช่าง เอ่อ เวลาเดินเสร็จตรงนี้แล้วช่างไม่มีคลิปที่ตอนที่ไปรีดเนาะ เวลาเดินตรงนี้ขั้นแรกเสร็จแล้วเนาะ เราก็เจียน เจียนแล้วก็ เอ่อ ไปรีด เอ่อ รีดพับ รีด รีดตรงที่รอยที่เราเย็บอะ แล้วก็รีดพับด้านใน พับ เขาเรียกพับอะไรอะ พับด้านในแล้วก็กัดเข็มหมุดอะ เพราะว่าเตรียมที่จะมาเดินกด ตกร่องข้างบน นี่ อันนี้คือช่าง <laughs> ช่างได้มาแล้ว เดี๋ยวน่าจะมีข้างในให้ดู เนี่ย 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 รีดพับแล้วก็เนี่ย รีดนะ รีดให้เขาเป็นแนวก่อน ถ้าเกิดใครยังไม่ชำนาญก็ใช้ ใช้เนาเนาะ แต่ว่าช่างใช้กัดเข็มหมุดแล้วก็เดินเลย
ไปนี่กระดาษ เนี่ยวางกระดาษให้พอดีแล้วก็กดกดกระดาษให้แน่นเลย แล้วก็ ช่วยผลักกระดาษไป เนี่ยกดกระดาษให้แน่นแล้วก็ช่วยผลักช่วยผลักช่วยผลักผ้าเข้าไปด้วย เนี่ย เพราะว่าค่อนข้างหนาไง
คลิปนี้จริงๆก็แบบไม่ได้มีอะไรมากนะ เพียงแต่ว่าช่างอยากให้เห็นเวลาที่ช่างเดินไง เดิน เอ่อ ขณะที่เดินจักร ขณะที่เหยียบจักรอะเนาะว่า เออ วิธีกด กดผ้า วิธี ผ่อนผ้าอะไรแบบเนี้ยเป็นยังไงเนาะ ก็เลยแบบให้ดูยาวๆในตอนที่เย็บ เย็บกด เย็บต่ออะไรแบบเนี้ย อันนี้คือเสร็จแล้ว <laughs> ขอบคุณที่รับชมค่ะ